ครับพบกับการ
เอาละครับเพื่อนๆครับผมพบกับการทดสอบบนเครื่องสเปครุ่นลุงนะ ที่ใส่ ไอ เจ็ด สองหกศูนย์ศูนย์ เค ครับ แรม สิบหก กิก Kingston หนึ่งสามสามสาม เมกะเฮิรตซ์ เมนบอร์ด พี แปด แซด หกสิบแปด วี ทั้งหมดเมื่อกี้นะครับ อายุประมาณ สิบสอง ปี สิบสาม ปีนะครับ ที่เกิดมานับจาก สองพันยี่สิบห้า ลงไปนะครับ กับการ์ดจอที่ใส่ในการทดสอบในคลิปนะครับ เป็น ห้าศูนย์หกศูนย์ นะครับ แต่เราจะมาใส่ เก้าศูนย์หกศูนย์ เอ็กซ์ ที เทียบนะครับผม ผมเทียบเนื่องจากราคาขายใกล้กันนะครับ แม้ว่า RAM AMD เก้าศูนย์หกศูนย์ เอ็กซ์ ที จะ สิบหก กิก แล้วก็ NVIDIA ห้าศูนย์หกศูนย์ จะ แปด กิก แต่ว่าผมบอกเลยว่าราคาสำคัญที่สุดนะครับ ราคาไล่เลี่ยกัน มาดูกัน Ryse Son of Rome มา ไอ้ที่ผมถือมือถืออยู่ในคลิปเนี่ย มาจากไอ้เครื่อง stream อีกเครื่องหนึ่ง อันนี้จะวัดกันสามเครื่องเลยนะครับ ไอ้เครื่องที่ถ่ายให้ดูอยู่เนี่ย ถูกถ่ายจาก ไอ ห้า สิบสี่ หกศูนย์ศูนย์ เค เอฟ ครับ แรม สามสิบสอง กิกเลยนะ ดี ดี อาร์ ห้า บัต ห้าพันหกร้อย นะครับ ค่อนข้างจะใหม่นะ เป็นเครื่องยิง stream แต่ก็ใส่ไอ้พวก ห้าศูนย์หกศูนย์ เหมือนกันนะครับ อ่ะ กอที่เป็นใส่ ห้าศูนย์หกศูนย์ นี้ test ชนกันหลายหลายอันเหลือเกินงง เมื่อกี้ test สี่ศูนย์หกศูนย์ นะครับ <laughs> ที่อยู่ในคลิปเมื่อกี้ แต่ผมจะกอข้ามไปเพราะว่ามันมัน fight กับ ห้าศูนย์หกศูนย์ ด้วยในคลิปอะเออ ดูก่อนดูก่อน เลยยัง รอแป๊บหนึ่ง อ่ะนี่ใส่ ห้าศูนย์หกศูนย์ แล้วเนี่ย ปรับสุด แปดสิบ กว่าเฟรม แปดสิบ กว่าเฟรม อ่ะ คร่าวๆนะ ไอ้ที่ใส่ ห้าศูนย์หกศูนย์ น่ะ ไม่ใช่ดิ ไอ้ที่ใส่ ไอ ห้า สิบสี่ หกศูนย์ศูนย์ เค ไอ เจนใหม่เมื่อกี้ในมือถืออะ ห้าสิบหกสิบ เฟรม เออ ตอนนี้บนจอแล้วครับ อันนี้เล่นจริงของในคลิปที่เครื่องรุ่นลุงที่ใส่ ไอ เก้าศูนย์หกศูนย์ อยู่ตอนนี้นะครับ แต่ในคลิปที่เปิดเนี่ยนะครับ มาจากการใส่ ห้าศูนย์หกศูนย์ เสียบอยู่นะครับ มาดู frame rate กัน ปรับสุด Full เอช ดี ก่อนเลยนะครับ
ลุงบอก
ในคลิปผมพูดอะไรบ้างเนี่ยผมกอให้ ปรับเป็นสองนะครับ เมื่อก่อนนี้กินสเปคเยอะมากเกมนี้ การ์ดเอากันไม่ลงเลยนะครับ ปิด VSync ครับ ไม่ล็อก frame rate ครับ Advanced ครับ High หมดแล้วครับ ทุกฟังก์ชัน สิบหก เอ็กซ์ ครับ สุดแล้วครับเพื่อนๆเนี่ยจะเป็นอย่างไรมาดูกันนะครับ เครื่องรุ่นลุงกับ ห้าศูนย์หกศูนย์ อยู่ Full เอช ดี นะครับ เดี๋ยวผมจะแถม สอง เค เพราะว่าจอที่ใช้มันเป็น สอง เค ดูซิว่า Ryse Son of Rome จะได้เฟรมเท่าไหร่เมื่อใส่ อาร์ เอ็กซ์ เก้าศูนย์หกศูนย์ เอ็กซ์ ที นะครับ สิบหก กิก อันนี้เราไปดูผล test ห้าศูนย์หกศูนย์ ก่อนนะครับ บนหน้าจอ ที่ใส่ ไอ ห้า สิบสี่ หกศูนย์ศูนย์ เค เอฟ ห้าสิบแปดถึงหกสิบ ตอนนี้ใส่ที่เครื่องรุ่นลุงมาดูกัน การ์ดจอใบเดียวกันนะครับ เดี๋ยวรู้เลยนะครับ โหลดหน้านะ ข้ามหน่อย โหลดนานโหลดนานมันเป็นฮาร์ดดิสก์จานหมุนนะเพื่อนๆ มันไม่ได้มี เอส เอส ดี ครับเครื่องนี้ เก่าของแท้ เข้าเกมมาละ ผมเปิด setting ให้ดูอีกรอบหนึ่งนะในคลิปจำได้ เออ ใช่ไหม เครื่องรุ่นลุงครับ หกสิบสาม หกสิบห้าครับ ไงล่ะ ไงล่ะ เหมือนว่าผมเปิดใหม่ปะ เหมือนว่าผมเปิดใหม่เพราะว่ามันมันขึ้นมาฉากมันฉากใหม่เกินไปใช่ นี่ตรงนี้เลยที่เดียวกันนะครับ ปรับสุดเหมือนเดิมนะครับ เมื่อกี้ผมจำได้แล้วผมอธิบายให้ฟังเลย ปรับสุดใหม่นะครับอีกรอบหนึ่งเพื่อเลือกฉากแรกเหมือนกันนะครับเมื่อกี้มันคนละฉากกันไง มาครับดูกัน frame rate มา โอ้ frame rate ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ห้าสิบต้นต้น ห้าสิบต้นต้นครับแพ้ ไอ ห้า สิบสี่หกศูนย์ศูนย์ เค เอฟ ครับ สำหรับใส่เครื่องรุ่นลุง frame rate ตกลงมาครับ ไอ้นู่นมันจะติดหกสิบนิดๆแพ้ประมาณห้าเฟรมโดยประมาณแหละ แถวๆนั้นนะวนๆชะชะ นะครับ เท่าที่ผมดูจากจากจอแล้วนะครับ ที่ใส่เครื่องรุ่นลุงตอนนี้เนี่ย แพ้ตอนที่ใส่เครื่อง ไอ ห้า สิบสี่หกศูนย์ศูนย์ เค ประมาณห้าเฟรม โดยเฉลี่ย เอาพอเล่นๆไปเหลือสี่สิบห้านะครับแย่นิดนึงเอ้ยไม่ไม่ใช่ห้าเฟรมแล้วหลายเฟรมอยู่ บางจังหวะก็แพ้ห้าเฟรมบางจังหวะก็แพ้เกือบสิบเฟรมอ่ะเฉลี่ยตามนี้เลยง่ายๆนะครับไปเร็วๆเลย เพราะว่าเดี๋ยวจะมาเล่นจริงนะครับ อันนี้มีอะไรข้างหน้า อ่ะไม่มีอะไรแล้วผมถ่ายดูละ เฉลี่ยแล้วแพ้ ไอไอห้าคราวนี้เข้าเล่นจริงบ้างครับ โอเคครับผม สตาร์ทนะครับก่อนสตาร์ทเราต้องมาดู option ก่อนเลย อ่ะ ผมจะตั้งเป็น Full เอช ดี ก่อนอย่างแรกครับผม Super Sampling สอง เหมือนเดิม High เหมือนเดิม Very High เหมือนเดิม Native On Enable นะครับเต็มจอ VSync ปิด ไม่ล็อก frame rate ปิด ในส่วนของ Advanced ครับ High เหมือนเดิม นะครับแล้ว แปด เอ็กซ์ กลายเป็น สิบหก เอ็กซ์ ปรับสุดแบบนี้ Full เอช ดี เป็นอย่างไรมาดูกัน Start ที่ New Game ครับ ตรงนี้อาจจะโหลดลีลานิดนึงนะครับ cutscene เขาอะ เฮ้ยนี่ผมต้องดูตั้งแต่อยู่อยู่ห้องโถงเลยป่าวะเนี่ยดูแล้วน่าจะใช่ กว่าจะวิ่งมาหา พ่อหนุ่มโรมันเนี่ยเราต้องไปดูฝ่าบาทก่อนช่วงแรกๆนะครับ เอาอย่างนี้เดี๋ยวผมจะ pause ก่อนแล้วเปิดอีกทีครับมันจะนาน เกมมาละเพื่อนๆโอเคเปิดให้ดูอีกรอบหนึ่ง setting นะครับผม กราฟิกครับ แต่ผมดูก่อนนะครับ Full เอช ดี ครับ render ทำไมมัน render แค่นี้เนี่ย ร้อยเปอร์เซ็นต์ อะไรของเขาวะงงแป๊บหนึ่งนะ เอ่อทำไมตรงนี้มันเป็นแบบนี้ คืออะไร Rendering ทำไมมันเป็นแบบนี้ ผมสงสัยเหมือนกัน อะไรเขาเนี่ย ผมไม่ทราบนะครับว่า Rendering มันทำไมเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้แค่นี้ แต่ Windows ได้เท่านี้ เอาแล้วงงไหม งงแล้ว <laughs> เต็มจอไหมอ่าไม่ต้องตั้งเต็มจอก็ได้ โอเค เอาอย่างนี้ ไอ้เกมนี้มันบ้าๆบอๆอยู่นะครับ ตั้งเต็มจอปุ๊บ มัน render แปลกๆไป อ่ะ เด้งกลับมาแล้วหมดปกติแล้วนะครับ Full เอช ดี สองคูณสอง Very High นะครับ VSync ปิด Lock Frame Rate ปิด กราฟิก High สิบหก เอ็กซ์ มา Full เอช ดี ก่อนครับ เชิญครับผม เฮ้ย frame rate โอเคนะ space ตบ งัด ฟัน เลื่อนเมาส์จัดท่า กด E ตัดได้ตามใจชอบ <laughs> ถ้าข้ามสอนไปมาครับเล่นจริง โอ้ frame rate ห้าสิบหกสิบ ถือว่าดีเลยนะครับ เทียบเคียง ห้าศูนย์หกศูนย์ ได้เลยนะครับ เกมนี้ที่ Full เอช ดี เหมือนกันนะครับเพื่อนๆย่ออ้าว ตรงนี้ทำไม สี่สิบห้า เล่นเล่นไป อ้าว ขึ้นมาแล้วนะครับ ไม่รู้เหมือนกัน งง โดนผมละอัชชาว้าวฮึชาโดนแล้ว จึกจาก Fatality เฟรมไม่ค่อยนิ่งเท่าไหร่นะครับเจ๊ ตรงนี้ แต่ว่าเฉลี่ยแล้วก็ไล่ๆกับ ห้าศูนย์หกศูนย์ นะครับ เอางี้ ต่อไปปรับเลยนะครับ เป็น สอง เค แล้วกันนะครับผมตามจอที่มีนะครับ มันเต็มจอมาเมื่อกี้ สอง เค ครับ แล้วผมก็ดึงจอไว้ตึ๊บ เกมนี้มันมีบั๊กอะไรบางอย่างนะครับ เกี่ยวกับ resolution อ่ะ สองห้าหกศูนย์คูณหนึ่งหนึ่งหนึ่งสี่สี่ศูนย์ สอง เค สองคูณสอง Custom Very High VSync ไม่ล็อกนู่นนี่นั่นไม่ล็อก Advanced High สิบหก เอ็กซ์ ครับ สูงสุด Ryse Son of Rome จะเป็นอย่างไรเชิญอี frame rate ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เกมนี้ วี แรม ไม่ค่อยมีผล โดน อย่างงง ตุ๊บ สังหารโหด เออ แทงยับ ตับแตกครับ นะครับผม โอเค พอเป็น สอง เค แล้วเฟรมตกชัดเจนครับ เฉลี่ยแล้ว Full เอช ดี เล่นไล่เลี่ยกับ ห้าศูนย์หกศูนย์ ถ้าเล่นบนเครื่องนี้นะครับ ใกล้ๆกัน frame rate ไม่ค่อยห่างกันเท่าไหร่ แต่พอเป็น สอง เค frame rate ยังไม่พอครับเกมนี้นะครับผม ผมก็ไม่รู้ว่าทำไมนะครับ สอง เค แล้ว frame rate ได้น้อยนะครับ อาจจะเป็นเพราะว่า driver มันไม่ได้ support แล้วเนาะ มันอาจจะเป็นแบบมันเกิดเด็ก เด็กแบบบอมันเกิดใหม่ในยุคนี้ไงการ์ดอะเออเกมเก่าๆอาจจะไม่เก่งประสบการณ์ไม่ได้นั่นเองนะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะ ขอบคุณทุกคนที่รับชม Ryse Son of Rome ครับ สอง เค และสี่สิบกว่าเฟรมเองครับ Full เอช ดี ไล่เลี่ยกันครับผมเจอกันเกมหน้าครับผม